สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูใจกวางนะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะเคล็ดลับนะคะทริคมงคลนะคะ ที่เพื่อนๆนะคะจะสามารถพลิกชีวิตนะคะได้ด้วยผลบุญนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะทำบุญอะไรที่บุญนั้นน่ะจะแรงที่สุดและสามารถพลิกชีวิตได้เร็วที่สุดและเป็นบุญที่เจ้ากรรมนายเวรนะคะหรือพรหมเทพเทวดาของเราสามารถรับได้สูงที่สุดนะคะใครพร้อมฟังแล้วนะคะกดเลข5ให้หน่อยนะคะ ครูใจกวางโหราศาสตร์ไทยค่ะ ก็คือบุญนะคะก็จะแบ่งเป็นในหลักของศาสนาเรานะคะการสร้างบุญจะสร้างได้ทั้งหมด10อย่างนะคะ ทีเนี้ยใน10อย่างเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การทำทานนะคะรักษาศีลเจริญภาวนาการยินดีอนุโมทนากับผู้อื่นนะคะการบรรยายธรรมหรืออะไรต่างๆจะมีทั้งหมด10ข้อ แต่รวมมาแล้วจะมี3ข้อซึ่งในหัวข้อวันนี้นะคะครูใจกวางขออนุญาตแบ่งปัน ในสิ่งที่ครูใจกวางเองก็ทำทุกวัน ในฐานะเป็นบุคคลหนึ่งที่เดินตามรอยคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านะคะ ได้สอนว่า บุญที่มีกำลังแรงที่สุดคือบุญภาวนาหรือบุญการทำสมาธิ บุญภาวนาหรือการทำบุญสมาธิ ทีเนี้ยค่ะอาจจะมีใครหลายๆท่านยังไม่เข้าใจคิดว่าการทำบุญเนี่ยเราต้องทุ่มเทเงินทุ่มเท แรงกายแรงใจอย่างหนักหนาสาหัส แต่จริงๆแล้วนั้นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการทำสมาธิจิตและเมตตาจิต ซึ่งเป็นบุญที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยลงทุนแค่การขัดเกลาใจตัวเอง คุณก็ได้ผลบุญมหาศาล เพราะบุญแปลว่าความสุข บุญแปลว่าความสุข ทีนี้นะคะในทุกครั้งนะคะที่เรานั่งสมาธิจิตหรือเรานั่งว่างๆ ดูลมหายใจเข้าออกจนเป็นสมาธิเนี่ยนะคะ ให้เรากำหนดแผ่เมตตาข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุล ขอน้อมบารมีคุณพระรัตนตรัย ขอส่งส่วนบุญที่ข้าพเจ้าภาวนา ให้กับสรรพสัตว์สรรพวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรเทวดารักษาตัว บางคนไม่เข้าใจนะคะคิดว่าการปฏิบัติธรรมต้องแค่นุ่งขาวห่มขาวจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะการภาวนาทำได้ทุกที่ทุกเวลาที่เรามีสติระลึก